สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Sasiwimon Promsa นะคะสำหรับวันนี้นะคะก็จะมาทำการทดลองใน Lab ที่ 7 นะคะ ก็คือ Investigating Instruction Pipeline นะคะ ซึ่งวัตถุประสงค์ของ Lab นี้นะคะก็คือ 1 นะคะให้เราสามารถแสดงความแตกต่างระหว่าง Pipeline กับ Sequential ในการประมวลผล CPU นะคะ 2 นะคะ อธิบาย Pipeline Data Dependency แล้วก็ Data Hazard ได้นะคะ 3. อธิบายเทคนิค Pipeline เพื่อกำจัด Data Hazard 4 นะคะ แสดงประโยชน์ของการใช้ Loop Unrolling ในคำสั่ง Pipeline นะคะ 5 นะคะ อธิบายคำสั่ง Rearranging Instruction to Minimize Data Dependency ได้นะคะ สุดท้ายนะคะก็คือสามารถอธิบายการใช้ตารางการทำนายการกระโดดสำหรับการเพิ่มประสิทธิภาพของ Pipeline ได้นะคะสำหรับใน Lab ที่ 1 นะคะก็คือหาความแตกต่างระหว่าง Sequential แล้วก็ Pipeline นะคะ ให้เรา Copy Code ตรงนี้นะคะ แล้วก็เอาไปรันนะคะ แล้วก็ show pipeline นะจากนั้นสังเกตหน้า Instruction Pipeline นะคะว่ามี Pipeline State อะไรบ้างนะคะโอเคกด Compiler นะคะ แล้วก็วางโค้ดที่เราก๊อปมานะคะ เสร็จแล้วกด Compile นะคะโอเค จากนั้นกด Run นะคะเสร็จแล้วนะคะก็ show pipeline นะคะ ให้มาดูที่ pipeline state นะคะว่ามีอะไรบ้าง ก็คือมี fetch มี decode มี list operand นะคะ มี execute แล้วก็ write result นะคะ ก็เอามาบันทึกลงในตารางนะคะจากนั้นนะคะให้เราติ๊กที่คำว่า non induction pipeline นะคะ แล้วก็ดูค่า CPI แล้วก็ SF นะคะว่ามีค่าเท่าไหร่ นี่นะคะ ค่า CPI นะคะ 5.04 ส่วน SF นะคะ 0.99 นะคะ แล้วก็มาบันทึกในตารางนะคะ ต่อมานะคะให้เรา ติ๊ก เอาติ๊ก non introduction pipeline ออกนะคะ แล้วก็ บันทึกค่าลงในตารางนะคะ เสร็จแล้วนะคะ จะเห็นว่า จะมีสีของ พวก pipeline bubble นะคะ เพิ่มขึ้นมานะคะ แล้วก็มาดูที่ค่า CPI แล้วก็ SF นะคะ ก็คือ 1.92 แล้วก็ 2.6 นะคะ นี่นะคะ แล้วก็เอามาบันทึกในตาราง แล้วก็ให้เรานะคะอธิบาย ว่า ทั้ง 2 ชุดเนี่ยนะคะ มีความแตกต่างกันยังไงนะคะ สำหรับใน lab ที่ 2 นะคะ ก็ ให้เรานะคะ เขียน โค้ดตรงนี้นะคะ ลงไปในโปรแกรมนะคะ จากนั้นนะคะให้ บันทึกค่า R03 นะคะ เราก็ได้เอาโค้ดเข้ามาในโปรแกรมเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นก็กดรันนะคะ นี่นะคะ ค่า R03 นะคะ มีค่าเท่ากับ 8 นะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ให้เรา มาดูข้อต่อไปนะคะ ก็คือ ให้ติ๊กที่ do not insert bubble นะคะ โอเค นี่นะคะ ให้เอาตรงนี้ออก แล้วก็ติ๊กตรงนี้นะคะ จากนั้นก็ กด run นี่นะคะ ค่า R3 ของเราก็จะเท่ากับ 6 นะคะ ตามนี้เลย เสร็จแล้วนะคะ ให้เรา แทรกคำสั่งนี้นะคะ เข้าไปในโปรแกรม นี่นะคะ ค่า r ส่วน3ของเราก็จะมีค่าเท่ากับ 8 นะคะ แล้วก็บันทึกค่านะคะ ต่อมานะคะให้เรายกเลิกคำสั่งนี้นะคะ do not insert bubble นะคะ แล้วก็ run เอาออก แล้วก็เอาคำสั่ง nop ออกด้วยนะคะ แล้วก็ run อีกครั้งนะคะ
ก็ลบออกไปเลยนะคะ โอเคค่ะ
นี่นะคะ ค่า r ส่วน3ของเราก็จะมีค่าเท่ากับ 8 นะคะ แล้วก็มาบันทึกค่านะคะ จากนั้นนะคะให้เราอธิบายเมื่อเราใส่คำสั่ง nop แล้วก็ในตอนที่เราไม่ใส่คำสั่งนะคะว่ามันมีผลยังไงนะคะ จากนั้นก็มาดูนะคะว่า bubble นะคะคือสีอะไรนะคะ นี่นะคะ bubble ของเราก็จะเป็นสีแดงนะคะ แล้วก็มาบันทึกค่า CPI SF แล้วก็ Data Hazard นะคะ นี่นะคะ ก็บันทึกค่าตามนี้เลยนะคะสำหรับ Lab ที่ 3 นะคะ ก็คือเทคนิค pipeline เพื่อกำจัด Data Hazard ซึ่งเราเรียกเทคนิคนี้นะคะว่า Operand Forwarding นะคะ ก็คือให้เราไปติ๊กที่คำว่า Enable Operand Forwarding จากนั้นก็ให้ดูนะคะว่า Bubble จะหายไปหรือเปล่านะคะ โชว์ pipeline ขึ้นมานะคะ แล้วก็ติ๊กตรง Enable Operand Forwarding นะคะ เรียกใช้โค้ดนี้อีกครั้ง จากนั้นก็กด run นะคะ นี่นะคะ Bubble ของเราก็จะหายไปนะคะ ก็เอามาบันทึกนะคะว่าหายไป จากนั้นให้มาดูค่า CPI SF แล้วก็ Data Hazard นะคะว่าเป็นค่าเท่าไหร่นะคะ ค่า CPI นะคะแล้วก็ SF ก็ยังจะเท่าเดิมนะคะ แต่ว่าค่า hazard ของเรา data hazard นะคะ ก็จะหายไปเหลือเท่ากับ 0 นะคะ ตามนี้เลยนะคะ แล้วเขาถามว่ามีการปรับปรุงหรือไม่นะคะ ก็ตอบว่าไม่มีการปรับปรุงนะคะ เพราะว่าถึง Data Hazard จะหายไปนะคะ แต่ว่าค่า CPI แล้วก็ SF นะคะ ก็ยังเท่าเดิมนะคะสำหรับ Lab ที่ 4 นะคะ ก็คือการเพิ่มประสิทธิภาพการควบคุมด้วย Loop Unrolling นะคะ ก็คือการเพิ่มประสิทธิภาพ Compiler นะคะเราเรียกว่า Loop Unrolling ซึ่งวิธีนี้นะคะ ก็จะคัดลอกโค้ดใน loop ได้หลายครั้งตามจำนวน loop นะคะ แล้วก็ลบโค้ดที่ซ้ำซ้อนออกนะคะ เหมือนกันกับคำสั่งเปรียบเทียบแล้วก็ข้ามของ loop นะ ซึ่งวิธีนี้จะทำให้ขนาดของโค้ดนะคะมีขนาดเพิ่มขึ้นนะคะ ซึ่งขั้นตอนแรกนะคะก็เขาจะให้เราก๊อปโค้ดตรงนี้นะคะ คัดลอก แล้วก็ให้เลือกที่ optimization นะคะ แล้วก็ติ๊กที่ redundant code นะคะ แล้วก็กด compile นะคะ แล้วก็กด compiler นะคะ วางโค้ดที่เราก๊อปมานะคะ แล้วก็ นี่นะคะ จะเห็นว่าตอนที่เรายังไม่ติ๊กนะคะ optimization ตามที่โจทย์บอกนะคะ ก็จะเห็นว่า code size ของเราจะมีขนาด 58 นะคะ จากนั้นมาดูเมื่อเราติ๊กตรงนี้ก่อนนะคะ enable จากนั้นให้กดตรงนี้ด้วยนะคะ remove redundant code แล้วก็ compile นี่นะคะ จะเห็นว่า code size ของเรานะคะ จะลดลงเหลือ 33 นะคะ เสร็จแล้วก็นี่มาบันทึกค่านะคะ ก็เท่ากับ 33 ต่อมานะคะ ให้เปลี่ยนชื่อโปรแกรมนะคะ เป็น 4-2 นะคะ โอเค ตรงนี้นะคะ เป็น 4-2 แล้วนะคะ ให้เราเลือกตรงนี้ด้วยนะคะ apply loop unrolling on loop นะคะ เสร็จแล้วก็กด compile จะเห็นว่า code size ของเรานะคะ จะเพิ่มขึ้นมาเป็น 109 นะคะ ซึ่งถือว่าเพิ่มขึ้นมาเยอะมากนะคะ ก็มาบันทึกนะคะสำหรับ 4-2 ต่อมานะคะให้เรา ดูว่า ก็คือให้เราติ๊กที่ stay on top นะคะ ในหน้าต่าง pipeline นะคะแล้วก็ ให้ดูว่าเราไม่ได้ติ๊ก enable operand forwarding นะคะ ทำแบบเดียวกันทั้งโปรแกรม 4-1 แล้วก็ 4-2 จากนั้นก็ให้มาบันทึกค่า CPI SF นะคะแล้วก็ no of instruction execute นะคะ โอเคนะคะ อ๋อ ที่ไม่มีนะคะ เพราะว่าเรา ไม่ได้กด load in memory นะคะ เดี๋ยวเราจะทำการ load in memory ใหม่นะคะ ก็จะมี 4-2 แล้วเรา load in memory 4-1 ใหม่นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะทำ 4-1 ก่อนนะคะ กด show pipeline จากนั้นให้ติ๊ก stay on top เสร็จแล้วก็กด run นี่นะคะก็ บันทึก ค่าตามนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วก็ ทำแบบเดียวกันนะคะ กับ 4-2 นี่นะคะแล้วก็บันทึกค่าตามนี้เลยนะคะ ต่อมานะคะเขาให้เราแสดงความคิดเห็นสั้นๆนะคะเกี่ยวกับการสังเกต การอ้างอิงถึงขนาดของโค้ดนะคะก็ เขียนไปว่า loop unrolling นะคะทำให้ โค้ดมีขนาดใหญ่ขึ้นนะคะแต่จำนวนคำสั่ง ที่ดำเนินการลดลงเนื่องจากโค้ดต้องการการข้ามแล้วก็เปรียบเทียบคำสั่งน้อยลงนะคะ สำหรับ Lab ที่ 5 นะคะ Compiler จัดลำดับคำสั่งใหม่เพื่อช่วยลดการพึ่งพาข้อมูลนะคะก็คือ การปรับ ให้เหมาะสมใน Lab ที่ 4 นะคะจะเป็น ตัวอย่างหนึ่งของวิธี Compiler สมัยใหม่ที่สามารถ ให้การสนับสนุน compiler ของ สนับสนุน pipeline ของ CPU นะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือเมื่อ compiler จัดเรียงใหม่ จัดเรียงโค้ดใหม่โดยไม่เปลี่ยนตรรกะของโค้ด สิ่งนี้นะคะจะทำเพื่อลดอันตรายจาก pipeline เช่น Data Hazard นะคะ ที่เราทำไปใน Lab ที่ 3 นะคะ ซึ่ง ใน Lab ที่ 5 นะคะ เขาจะให้เรานำโค้ดตรงนี้นะคะ จะ copy โค้ดนะคะ ไปรัน แล้ว ให้ดูว่า ได้ติ๊กที่ show dependency นะคะ ให้เลือกเฉพาะ redundant code นะคะ จากนั้นให้กด compile แล้วก็กด load in memory นะคะ กด compiler นี่นะคะ กด redundant code เสร็จแล้วก็ compile นี่นะคะ แล้วเราก็ คัดลอกตรงนี้นะคะ มาใส่ไว้ ในนี้นะคะ ตามนี้นะคะ ตรงนี้ ก็มาใส่ไว้ในนี้ จากนั้นนะคะก็ ให้เราเลือก เพิ่มประสิทธิภาพ Code Dependency นะคะ โดยเปลี่ยนชื่อโปรแกรมเป็น 5-2 แล้วก็ Load in Memory นะคะ นี่เปลี่ยนเป็น 5-2 จากนั้น นี่นะคะ ให้เราคลิกตรงนี้ Code Dependency จากนั้นก็กด Compile นี่นะคะ ก็ คัดลอกโค้ดตรงนี้ มาใส่ไว้ ในนี้นะคะ ก็ ต่อมา เขาถามว่ามันต่างกันอย่างไรนะคะ ก็ ลำดับที่แตกต่างกันนะคะ โดยการย้ายคำสั่งกลางไปทำด้านหลัง Data Hazard R01 จะหมดไปนะคะ ต่อมานะคะ โปรแกรม 5-3 ก็ copy มานะคะ เขาให้เราโหลดโปรแกรม ก็คือให้ทำ 5.3 5-3 แล้วก็ 5-4 นะคะ โดย 5-3 นะคะ ไม่ให้มีโค้ด dependency นะคะ 5-3 ไม่มีโค้ด dependency ก็ติ๊กออกนะคะ จากนั้นก็กด compile load in memory เสร็จแล้วทำ 5-4 ต่อนะคะ 5-4 นะคะ มี code dependency ก็ติ๊ก จากนั้นก็กด compile เสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็ load in memory จากนั้นนะคะเราก็จะมาดูค่า CPI แล้วก็ SF นะคะของ 5-3 5-3 นะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็บันทึกค่า CPI แล้วก็ SF นะคะ ตามนี้เลย CPI ก็ 1.74 นะคะ ส่วน SF ก็ 2.87 ตามนี้นะคะ ต่อมาทำโปรแกรม 5-4 5-4 นะคะ จุดไปไลน์แล้วก็กด run เสร็จแล้วนะคะ ก็บันทึกค่า CPI แล้วก็ SF นะคะ CPI 1.67 SF ก็ 2.99 เสร็จแล้วนะคะ ก็ คุณเห็นการปรับปรุงใดๆในโปรแกรม 5-4 แล้วก็ 5-3 ให้แสดงเป็นเปอร์เซ็นต์นะคะ ก็ความเร็วเพิ่มขึ้นประมาณ 9% เนื่องจากไม่จำเป็นต้องใช้ bubble นะคะ ก็เสร็จแล้วนะคะ Lab ที่ 6 นะคะ ตาราง Jump Predict Pipeline CPU ใช้ตารางเพื่อเก็บบันทึกการกระโดดที่คาดการไว้นะคะ เมื่อใดก็ตามที่มีการดำเนินคำสั่งกระโดดแบบมีเงื่อนไข ตารางนี้นะคะจะถูกพิจารณาเพื่อดูว่าที่อยู่ในการข้ามนะถูกคาดการณ์ว่าเป็นยังไงนะคะ ถ้าคาดการณ์นี้ไม่ถูกต้องนะคะ ระบบก็จะใช้ที่อยู่คำนวณแทนนะคะ ซึ่งการคาดคะเนแบบนี้นะคะ บ่อยครั้งจะถูกต้องโดยมีการคาดคะเนผิดเป็นครั้งคราวนะคะ โอเคนะคะ ให้เรา copy code ตรงนี้นะคะ รอแล้วก็เขาให้ทำให้เลือกช่อง enable optimize นะคะ แล้วก็เลือก remove redundant code เท่านั้นนะคะ แล้วก็โอเค วางโค้ดนะคะ จากนั้นเลือก remove redundant code นะคะ กด compile จากนั้นก็ load in memory นะคะ เสร็จเรียบร้อย ให้บันทึกนะคะ ให้รันโค้ดแล้วก็ให้บันทึกค่า CPI นะคะ แล้วก็ SF เสร็จแล้วนะคะ กดดู ก็บันทึกค่าตามนี้เลยนะคะ ก็คาดเคลื่อนนิดหน่อยนะคะ จากนั้นนะคะให้เราเลือกเครื่องหมาย enable jump prediction กดเลือกตรงนี้นะคะ แล้วก็ กดรันอีกรอบหนึ่ง เสร็จแล้วนะคะ ก็บันทึกค่า CPI นะคะ 1.96 SF ก็ 2.55 ตามนี้เลยนะคะ ต่อมานะคะก็ เขาถามว่าคุณเห็นความแตกต่างหรือไม่นะคะ ให้เราคลิกที่ Show Jump Table ก็จะเห็นหน้าต่าง Jump Predict Table ขึ้นมานะคะ Show Pipeline นะคะ แล้วก็ กด Show Jump Table ตรงนี้ ก็จะขึ้นหน้านี้มานะคะ นี่นะคะ V ตรงนี้นะคะก็คือ 0 ก็คือ ไม่มีการกระโดดนะคะ ถึงถ้าเกิดว่ามีการกระโดดก็ จะไม่เกิน 2 นะคะ ตรงนี้นะคะ jump in at ตรงนี้นะคะ ก็คือ ตำแหน่งที่คำสั่งอยู่ในขณะนั้นนะคะ อยู่ณขณะนั้น ส่วน jump ตรงนี้นะคะ target ก็คือตำแหน่งที่ต้องการจะกระโดดไปนะคะ ส่วน pstat ตรงนี้นะคะ ถ้า v เท่ากับ 0 pstat ก็จะเป็น 0 นะคะ ถ้าเกิด v เท่ากับ 1 pstat ก็จะเพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็ ลดลงถ้าเกิดไม่มีการจัมป์นะคะ ส่วน เขาตรงนี้นะคะก็เป็นจำนวนครั้งที่จัมป์ทั้งหมดนะคะ ซึ่ง ในโปรแกรมนี้นะคะจัมป์ทั้งหมด 35 ครั้งนะคะ